และนี่คลองปากคลองบางตีนเป็ดเนี่ยนะครับ
เข้าบางตีนเป็ด
โอ้โหบรรยากาศริมคลอง นี่ร้านเล่งกี่เปิดป่ะวันนี้
เปิดทุกวันนะ
ครับผม แล้วก็สร้างเขื่อนไว้ กรมโยธาธิการและผังเมือง
ตรงหน้าบ้านเขา ไปตรงนั้นมันจะมีพวกซุ้มขายของอยู่
แล้วมันพังไปเนี่ยนะ
ไหนฮะ
โอ้อันนั้นสร้างทีหลังค่ะที่เรายืนอยู่เนี่ยนะ
ไหน
สร้างที่หลังเรา2 ปีเหรอ
สร้างที่หลัง
แต่พังก่อน
พังก่อน
โอ้แต่ว่ามันก็พังช่วงเดียวก็ต้องมาซ่อมช่วงเพราะช่วงที่พัง
ไปเห็นเขาลั่นกันไงไม่รู้มันเงียบๆอยู่
เริ่มเงียบๆอยู่ใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวก็ต้อง ไปสอบถามกรมโยธาที่ ว่า ปกติแล้วมันเหมือนกับมันล้ำลงมาเยอะนะน่ะนะ
มันสไลด์ลงมา
อ๋อมันสไลด์ มันก็เลยดูว่าเยอะแล้วสองอันนี้อยากให้ติดประชาชนอยากให้ติดไหมไม่ได้เนาะ
นะ
เพราะว่ามันเดี๋ยวไปปิดปากคลอง
ปากคลองมันก็ไปไม่ไกล
อ๋อ
มันจะเป็นคลองตัน
อ๋อหมายถึงว่าเนี่ยถ้าปิดปากคลองก็ไม่ได้ใช่ไหม
นะ
สร้างถนนเนี่ย
ใช่
เอาก็น้ำมันไหลข้างใต้คงไม่เป็นไรมั้ง เนี่ย
ทีแรกเขื่อนเนี่ยเขาจะทำเป็น ทำไปเรื่อยๆรถวิ่งได้
อ๋อ อ๋อในโครงการน่ะนะ
นะ
ทำแบบชลบุรีอ่ะ
แต่ทำไปยันนู่นเลยบางคาเลย
โอ้โห นี่คือ เรื่องเขาเล่าว่านะ
เขามีโครงการไว้
โอ้เดี๋ยวผมเนี่ย อันนี้ต้องไปถามกรมโยธาธิการและผังเมืองดูเนาะ ว่าจะทำถนนเลียบ แม่น้ำได้ไหมเนี่ย แต่มันมีปากคลองมันก็ต้องเว้นนะเนาะ
มันก็ต้องเว้นให้ทำสะพานข้ามมา
ทำสะพานข้ามมันต้องสูงอ่ะมันต้องสูง ครับผมนี่ก็คือ ที่ร้านเล่งกี่โหอยู่ตรงนี้นี่เอง ผมไม่รู้หรอกวัดแหลมใต้
นั่นแหละแหลมใต้
แล้วสะพานที่ขึ้นเขื่อนเนี่ยเขามาทำที่หลังหรือก็ทำตั้งแต่แรกเลย
ไหนอะ
ตรงสะพานท่า
โอ้ทำที่หลังครับ
ทำท่าเรือเนี่ยนะมาเจาะขึ้นทีหลังใช่ไหม
ฮะ
เดิมทีไม่มี โอ้ย
ประกอบมันเป็นโป๊ะอยู่
อ๋อมันเป็นโป๊ะแล้วก็ทนแรงน้ำไม่ไหว
ไม่พอสร้างครับโป๊ะก็หายไป
โอ้โป๊ะหายเลยมาทำเพิ่มให้
เขาทำตรงนี้แต่แล้วมันข้ามมาไม่ได้เขาก็เลยต่อโป๊ะมา
ครับมันก็สมควรแหละเพราะแหมมีเขื่อนแต่ไม่มีที่ขึ้นจะเป็นท่าเรือได้ยังไงเนาะ เออนี่บ้านคุณลุงอยู่แถวนี้เหรอ
บ้าน ใกล้ๆนี้
เหรอแล้วมาทอดแหทุกวันไหมเนี่ย
แล้วแต่บางวัน
เหรอได้กุ้งเยอะไหมวันหนึ่ง
ไม่มีฮะตอนนี้
มีแต่ปลาซิว
ปลาซิว
ทอดกรอบอร่อยนะเนี่ย
ทอดกรอบโลก็ต้อง100 กว่า
เหรอโอ้โหนี่ถ้าอยู่แถวนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวเลยครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
เนี่ยเวลาแห้งแล้วมันแกะยาก
คุณลุงชื่ออะไรครับ
อ๋อลุงเหวียน
ลุงวิน อ๋อมันแกะยากนี่มันแห้งเลยเนี่ยแกะมานานยังครับเนี่ย
พักนะ
พักแล้วไม่เสร็จเหรอ
เนี่ย
หาวิธีแกะได้ไหม